สวัสดิการผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาทเนี่ยคือท่านมีแผนในอนาคตนะคะว่าจะปรับสวัสดิการที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุหรือว่าเรียกว่าเป็นการช่วยเหลือหรือเป็นการสงเคราะห์เนี่ย ไปในแนวทางในอนาคตเนี่ยมีมีมีอะไรที่ท่านวางแผนว่าจะทำบ้างนะคะแล้วก็ดิฉันมีเวลาอีกสักนิดนึงดิฉันเล่าให้ฟังนะคะอย่างนโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราเองอ่ะเข้าใจว่าผู้สูงอายุเนี่ยคือการที่บางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วมันจะต้องมีหนึ่งบ้านเสมอที่เหมือนกับมันต้องมีคนนึงเนี่ยออกมาลาออกจากงานมาเพื่อดูแลคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมทีนี้เนี่ยเรามีแนวคิดว่าทำไมถึงไม่ทำเป็นเหมือนกับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอาจจะแบบตามตำบลหรือว่าตามชุมชนอย่างนี้นะคะ เอ่อแล้วก็ให้อาสาสมัครเนี่ยที่เขาต้อง ลาออกจากงานมาดูแลพ่อแม่อยู่แล้วเนี่ยเหมือนกับเราอาจจะลงขันพมครึ่งนึงหรือว่าใครจะใส่อีกครึ่งนึงหรือว่าคนที่เอาพ่อแม่มาฝากเนี่ยใส่อีกครึ่งนึงนะคะแล้วก็ให้เป็นเงินเดือนกับเอ่อเรียกว่าคนที่เป็นเป็นคนดูแลอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทำท่านอาจจะทำเป็น sandbox ก่อนก็ได้ดูว่ามันมัน work ไหมแล้วก็อาจจะค่อยขยายอะไรอย่างเงี้ย ท่านประธานที่เคารพดิฉันรักชนกศรีนอกเอ่อผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองและหนองแขมมาขออภัยค่ะอยู่ในห้องกรรมาธิการนานเลย แนะนำตัวไม่ถูกเอ่อจะขอตั้งกระทู้ถามเอ่อท่านรัฐมนตรีกระทรวงพมค่ะเกี่ยวกับเรื่องการเอ่อศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็การดูแลผู้สูงอายุองค์รวมก็คืออย่างที่เราเข้าใจกันเนาะว่าตอนนี้เนี่ยสังคมไทยเป็นสังคมที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะคะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย สถิติเนี่ยมีผู้สูงอายุต่อสัดส่วนจำนวนประชากรประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าตามที่หลายๆสำนักคำนวณเนี่ยในปีอีกประมาณสิบปีข้างหน้าคือปีเจ็ดหกเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ยี่สิบแปดเข้าใจว่าถึงวันนั้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็อาจจะไม่ได้นั่งอยู่กระทรวงนี้นะคะแต่ว่าใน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 เรียกว่าแนวโน้มที่ประเทศไทยจะไปทางนั้นเนี่ยก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้ค่ะท่าน อันดับแรกเนี่ยดิฉันก็ อยู่อนุกรรมาธิการ ศึกษาการจัดทำงบประมาณเนาะแล้วก็ปีนี้เนี่ยได้นั่งห้องงบด้วยก็ได้ไปตรวจสอบนะคะดูงบที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ย ก็เข้าใจว่ามันมันก็จะมีปะปายอยู่ในกระทรวงอื่นบ้างนะคะแบบสอนเขียนโค้ดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆมันก็คือจะอยู่ในพมดิฉันก็เลยอยากถามว่าตอนนี้เนี่ยคือเห็นว่ามีหลักๆคือสองโครงการก็คือเอ่อการปรับสภาพแวดล้อมนะคะซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุหลังละไม่เกิน สี่หมื่น บาทแล้วก็ทั่วประเทศเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน หลังนะคะทีนี้มันก็ เอ่อมีเงื่อนไขว่าโอเคจะต้องยากจนรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพนู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่ามันก็จะตกแค่ประมาณเอ่อจังเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยมันจะได้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าหลังแบบเนี้ยไม่เกินนะคะแล้วก็ถ้าจังหวัดไหนที่เหมือนกับว่าเอ่อเข้าเข้าเข้าไม่ถึงสิทธิ์เนี่ยแบบ อาสาพมเนี่ยไปไม่ถึงหรือว่าเอ่อคนไม่รู้เนี่ยก็จะอาจจะแบบข้ามสิทธิ์ตรงนี้ไปเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อที่เป็นโครงการที่ปรากฏก็คือครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ สามพัน บาทอันนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าถ้าใครที่ไปลงทะเบียนใช่ไหมคะอยู่ในเอ่อ ศูนย์พัฒนาสวัสดิการผู้สูงอายุหรือว่าแบบอย่างอย่างลงทะเบียนแบบบ้านบางแคแล้วไม่ได้รับสิทธิ์อย่างเงี้ยก็คือก็จะหาครอบครัวให้ใช่ไหมคะแต่ว่าทีนี้เนี่ย มันมีสองสองเอ่อโครงการนี้เนาะที่เป็นโครงการหลักๆแล้วก็จะมีเบี้ยผู้สูงอายุ ทีนี้เนี่ยอยากจะสอบถามค่ะว่าเอ่อ ศูนย์ พัฒนาจัดการสวัสดิภาพผู้สูงอายุค่ะที่มีอยู่สิบสองแห่งแล้วก็กับสองโครงการนี้บวกกับ สวัสดิการผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาทเนี่ยคือท่านมีแผนในอนาคตนะคะว่าจะปรับสวัสดิการที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุหรือว่าเรียกว่าเป็นการช่วยเหลือหรือเป็นการสงเคราะห์เนี่ย ไปในแนวทางในอนาคตเนี่ยมีมีมีอะไรที่ท่านวางแผนว่าจะทำบ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่อลงลึกไปคำถามที่ดิฉันถามก็คือว่าไอ้เรื่องศูนย์พัฒนาจัดการผู้สูงอายุอะค่ะตอนนี้เนี่ยมันมีสิบสองแห่งเนาะก็กระจายอยู่ตามหัวเมืองหลักแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เนี่ยมามามาสักพักแล้วท่านมีแผนที่จะขยายไปในหัวเมืองรองหรือว่าในพื้นที่ที่มีผู้สูงอายุเนี่ย เอ่อแบบหนาแน่นจำนวนมากไหมอย่างเช่นแบบในภาคอีสานอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอ่อของของที่มีอยู่เดิมสิบสองแห่งเนี่ยท่านมี เรียกว่ามีเป้าหรือว่าจะจัดสรรงบประมาณในการขยับขยายยังไงเพราะว่าอย่างบ้านบางแคเนี่ยถ้าท่านเองก็คงจะเห็นข้อมูลอยู่ในมือเนาะว่าตอนนี้เนี่ยคือมันต่อกันไปแบบหลักสิบปีแล้วคือคือจองกันล่วงหน้าแล้วก็เอ่อมีการแบบวางค่าจองนู่นนี่นั่นซึ่งอ่ะพูดง่ายๆคือมันคับแคบแออัดแล้วแล้วมันก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการอันนี้เนี่ยท่านมีแผนจะขยายยังไงอันนี้เป็นคำถามแรกค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับขออนุญาตตอบกระทู้ถามของท่านสสรัชนกศรีนอกนะครับจากพรรคก้าวไกลกรุงเทพมหานครนะครับก่อนอื่นต้องเรียนว่าต้องขอบคุณที่ท่านสสถามกระทู้นี้เพราะว่า ผมเองเนี่ยถ้าไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลนะครับก็จะไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับการตอบคำถามของท่านสสก็ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ที่ตอบที่ให้ข้อมูลมาประเด็นแรกครับท่านประธานครับ ถูกต้องครับท่านสสได้บอกว่าวันนี้เรามีผู้สูงอายุอยู่ประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านคนหรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับของจำนวนประชากรและในอีกอนาคตเนี่ยอีกไม่นานก็จะเพิ่มเป็นถึง ยี่สิบ กว่าถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยก้าวข้ามจาก Age Society นะครับคือสังคมสูงอายุสมบูรณ์แบบกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุขั้นสุดยอดหรือว่า Super Age Society ในการนี้ต้องเรียนว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือกระทรวงพม.ครับเราได้ทำงานเกี่ยวกับด้านผู้สูงอายุเนี่ยประเด็นที่ผมเองก็เพิ่งจะได้เข้าใจเพิ่งทราบเหมือนกันครับท่านประธานขออนุญาตเรียนไปถึงท่านสสคือว่าการดูแลหรือว่าศูนย์ดูแลผู้สูงอายุจริงๆเนี่ยบทบาทภารกิจในการดูแลผู้สูงอายุจริงๆนั้นเนี่ยได้มีการถ่ายโอนไปยังท้องถิ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หรือว่าประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว คราวนี้ไอ้ศูนย์ที่ยังอยู่กับเราอีก สิบสอง ศูนย์ที่ท่านสสได้พูดเมื่อสักครู่นั้นเนี่ยนะครับ สิบสอง ศูนย์นั้นเนี่ยมีอยู่ที่ภาคกลาง สี่ ศูนย์นะครับก็คือบ้านบางแคที่ท่านสสได้กล่าวไปมีอยู่ที่ปทุมนะครับมีอยู่ที่อยุธยาแล้วก็มีที่ชลบุรีนะครับที่บางละมุงแล้วก็มีภาคตอนออกเฉียงเหนืออีกสามแห่งครับอยู่ที่บุรีรัมย์ขอนแก่นแล้วก็นครพนมมีภาคเหนืออีกสองแห่งครับอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็ลำปางแล้วก็ภาคใต้อีกสามแห่งอยู่ที่ภูเก็ตสงขลาแล้วก็ที่จังหวัดยะลานะครับข้อมูลเหล่านี้ถ้าหากว่าท่านสสต้องการเดี๋ยวผมจะให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับส่งให้นะครับ คราวนี้สิบสองศูนย์นี้เนี่ยจากการที่เราไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะ take care ผู้สูงอายุจริงๆเพราะว่าเราได้โอนถ่ายภารกิจนี้เนี่ยไปให้กับท้องถิ่นเมื่อปีห้าสองแล้วคำถามคือว่าแล้วศูนย์สิบสองแห่งนี้คืออะไรทำหน้าที่อะไรนะครับชื่อจริงๆของศูนย์นี้ในขณะนี้ชื่อว่าศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุนะครับซึ่งบริบริบทการทำงานของผู้ศูนย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณสามหลัก สามสี่ หลักหนักๆด้วยกันประเด็นแรกจะเป็นศูนย์ในการที่จะจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุแบบสถาบันก็คือการส่งเสริมการระบบนะครับการระบบดูแลผู้สูงอายุการเข้าถึงสิทธิ์ของผู้สูงอายุเพราะว่าวันนี้ผู้สูงอายุหลายท่านยังไม่ทราบเลยว่าตนเองนั้นเนี่ยมีสิทธิอะไรบ้าง อันนี้ก็จริงๆไม่ใช่ความผิดของผู้สูงอายุเพราะว่า แต่ละกระทรวงยกตัวอย่างเช่นพม.นะครับเราก็มีสวัสดิการแบบหนึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีสวัสดิการแบบหนึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็จะมี วัดเรียกว่าสวัสดิการให้แบบหนึ่งดังนั้นผู้สูงอายุหลายท่านยังไม่ทราบว่าแต่ละหน่วยงานมีอะไรบ้างศูนย์นี้จะทำหน้าที่ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางในการประสานจัดการเรื่องสวัสดิการสิทธิต่างๆของผู้สูงอายุในชุมชนนะครับในภารกิจที่สองของศูนย์นี้จะเป็นการจัดสวัสดิการของผู้สูงอายุในชุมชนด้วยกันเองนะครับคือการไปดูว่าผู้สูงอายุนั้นมีมาตรฐานการใช้ชีวิตนะครับศักยภาพของผู้สูงอายุในชุมชนนั้นมีการดูแลหรือมีการส่งเสริมนะครับมากน้อยเพียงใดแล้วก็มีการประเมินผลนะครับว่าในชุมชนนั้นนะครับผู้สูงอายุได้มีการดูแลได้มีการเข้าถึงสิทธิ์เพียงพอแล้วหรือไม่ ในภารกิจที่สามของศูนย์นี้จะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนานวัตกรรมต่างๆที่จะมาเอื้อในการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุถ่ายทอดวิชาอาชีพภูมิปัญญานะครับเพราะว่าวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ครับท่านประธานว่าการที่มีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นและมีคนที่อยู่ในวงจรการทำงานน้อยลงนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องได้ผลิตภาพหรือว่า productivity จากผู้สูงอายุนะครับดังนั้นอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญของศูนย์นี้ก็คือการให้ความรู้การให้คำปรึกษาว่ามีเทคนิคใหม่ๆหรือเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆขึ้นมาให้กับผู้สูงอายุ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็นการให้บริการข้อมูลนะครับต่างๆนะครับเป็น Data Center ให้กับผู้สูงอายุซึ่งอันนี้ผู้สูงอายุอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับเป็นการเก็บสถิติการข้อมูลทางด้านสวัสดิการด้านสังคมนะครับ สถิติที่ผ่านมานะครับการประเมินงานต่างๆซึ่งอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นบริบทของศูนย์นะครับในในวันนี้คราวนี้การพัฒนาของศูนย์ไปในอนาคตนะครับที่ท่านสสมีความเป็นห่วงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ การพัฒนาเอาของของศูนย์นี้ก่อนนะครับเราจะมีทั้งเรื่องมิติเรื่องสุขภาพนะครับการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนั้นมีการเรียกว่าการโสดในการฟังนะครับในการอ่านหนังสือในการเล่นเกมในการออกกำลังกายซึ่งมิติทางด้านสุขภาพนั้นเนี่ยเราพูดถึงการที่จะทำให้ผู้สูงอายุมีช่วงช่วงปลายเนี่ยที่ active ขึ้นไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะเป็นการป้องกันโรคต่างๆนะครับการใช้สมองการใช้ร่างกายอยู่เรื่อยๆนั้นก็จะป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุนั้นเจอสภาพซบเซาแล้วก็ ร่างกายนะครับเสื่อมโทรมไปในที่สุดมีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องมิติต่อมาครับด้านสภาพแวดล้อมการดูแลสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับของผู้สูงอายุนะครับรวมไปถึงมิติเรื่องเศรษฐกิจที่เราพูดถึงว่าจะส่งเสริมอาชีพนะครับสอนให้ผู้สูงอายุนั้นผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมานะครับรวมไปถึงมิติทางด้านสังคมที่ให้ผู้สูงอายุนั้นได้มีกิจกรรมร่วมกันมีปฏิสัมพันธ์กับผู้สูงอายุรายอื่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุนั้นเฉานะครับในบั้นปลายของชีวิต ซึ่งนอกจากนั้นแล้วนะครับท่านสสถามประเด็นเกี่ยวกับเรื่องยกตัวอย่างเช่นบ้านบางแคนะครับอันนี้ในบริบทของกระทรวงพมในขณะนี้เนี่ยผมได้ขอให้ทางการเคหะแห่งชาตินะครับดูพื้นที่ของการเคหะเองว่ามีพื้นที่ใดบ้างที่เหมาะสมในการที่จะพัฒนานะครับให้กลายเป็นคล้ายๆกับบ้านบางแคครับนะครับเพื่อที่จะสามารถรองรับผู้สูงอายุได้มากขึ้นนะครับส่วนเบี้ยของผู้สูงอายุนะครับในขณะนี้ จ่ายกันเป็นระบบเรียกว่าขั้นบันไดหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยและ หนึ่งพัน บาท ซึ่งขั้นตอนการจ่ายก็คืออายุหกสิบ หกสิบขึ้นไปก็จะหกร้อย เจ็ดสิบขึ้นไปก็เจ็ดร้อย แปดสิบ ขึ้นไปก็ แปดร้อย นะครับแล้วก็ เก้าสิบ ขึ้นไปก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทและในขณะนี้เนี่ยการให้เรายังไม่ได้ให้แบบถ้วนหน้านะครับเรามีผู้สูงอายุอยู่ สิบสามจุดห้า ล้านคนเราให้กันอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านคนอยู่ในขณะนี้ซึ่งใช้เม็ดเงินอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าล้านเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับมีแนวคิดที่อยากจะขอขยายเบี้ยผู้สูงอายุขึ้นไปเป็น หนึ่งพัน บาทและถ้วนหน้าซึ่งตรงนี้ผมเองก็เห็นด้วยแต่ว่าข้อจำกัดทางด้านงบประมาณนะครับแม้แต่ปีหกแปดที่เรากำลังดูอยู่เช่นกันเพราะว่าด้วยจำนวนผู้สูงอายุที่เรามีอยู่ในขณะนี้ให้เป็นขั้นบันไดแบบไม่ถ้วนหน้าเนี่ยเราใช้เงินอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้าน อีกประมาณห้าปีจากนี้ไปครับท่านประธานถ้าเรายังใช้มาตรการนี้อยู่คือไม่ถ้วนหน้าและเป็นขั้นบันไดเนี่ยจาก เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน แต่ถ้าหากว่าเราเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านนั้นเนี่ยจะเพิ่มเป็นประมาณ หนึ่งแสนหกถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่คงต้องพิจารณาถึงสถานะทางการเงินและการคลังว่าเราพร้อมที่จะจ่ายมากน้อยแค่ไหนก็เบื้องต้นก็ขออนุญาตนำเสนอข้อมูลนะครับตามที่ท่านสสซักถามมาในข้อแรกครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับเชิญท่านสสคำถามที่สองครับ
ค่ะรักชนกศรีนอกเอ่อผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองและหนองแขมคุณท่านประธานค่ะ คือดิฉันทราบว่าเอ่อมันมีภารกิจที่ถ่ายโอนไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องพวกศูนย์ไม่แน่ใจว่าชื่อตรงๆมันคืออะไรนะแบบศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยแต่ว่าแน่นอนว่าเอ่อท้องถิ่นเนี่ยมีข้อจำกัดเยอะมากๆนะคะยกแบบ ที่เราทราบกันเลยคือเรื่องงบประมาณนะคะแล้วก็เรื่ององค์ความรู้ในการดูแลไม่ว่าจะเป็นแบบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศูนย์ผู้สูงอายุแล้วก็เรื่องอื่นๆที่ถ่ายโอนไปสู่ท้องถิ่นเนี่ยดิฉันเล่าให้ท่านนายกฟังเออท่านรัฐมนตรีฟังแบบนี้ค่ะ
ขอรัฐมนตรีก่อนแล้วกันค่ะ
ขออภัยค่ะดิฉันเล่าให้ท่านรัฐมนตรีฟังอย่างนี้เอ่อยกตัวอย่างนะคะอย่างเรื่องถนนเนี่ยที่มันมีการถ่ายโอนไปจากทางหลวงชนบทไปให้ท้องถิ่นเนี่ยเอ่อแล้วสุดท้ายก็คือบอกว่าโอเคถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยท้องถิ่นไปรับผิดชอบเราเองแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือท้องถิ่นไม่มีงบประมาณหรือว่าไม่มีองค์ความรู้หรือว่าไม่มีแบบอุปกรณ์หรือว่าศักยภาพที่จะทำได้จริงๆเนี่ยคือสุดท้ายอ่ะมันก็จะมีการเอ่อเรียกว่า เอ่อเอาบางส่วนเนี่ย เรียกว่าหาทางเนาะที่ที่ที่ททรทชเอ่อกรมทางหลวงชนบทกรมทางหลวงเนี่ยจะกลับไปดูแลถนนตรงนั้นแน่นอนว่าอย่างในเรื่องของผู้สูงอายุอย่างเงี้ยก็คือเช่นกันดิฉันก็อยากอยากทราบว่าเอ่อ ในเมื่อสังคมมันลู่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบแบบอย่างรวดเร็วขนาดนี้เนาะแล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยก็เอ่อท่านน่าจะทราบดีว่าเขาก็จะมีข้อติดขัดในการในการเรื่ององค์ความรู้ในการดูแลผู้สูงอายุนะคะหรือว่าแม้กระทั่งจะเป็นแบบศูนย์เด็กเล็กเองเนี่ย มันก็มันก็นู่นนู่นนี่นั่นเนี่ยติดขัดเต็มไปหมดทั้งเรื่องงบประมาณทีนี้เนี่ยอยากจะสอบถามว่าเอ่อพมเองเนี่ยมีมีแนวทางอย่างไรนะคะที่ที่จะเข้าไปดูแลหรือช่วยเหลือศูนย์เหล่านั้นอาจจะเป็นโครงการแบบเอ่อ มีอาสาอสพมเนี่ยเข้าไป ทำจัดการสวัสดิภาพหรือว่าช่วยเหลืออะไรแบบนี้ไหมที่ที่เป็นเครือข่ายหรือว่าเป็นงบประมาณจากทางพมเนี่ยเข้าไปดูแลศูนย์เหล่านั้นนะคะแล้วก็ไอ้เรื่องสิบสองศูนย์เนี่ยค่ะคืออยากทราบว่า แผนที่ท่านบอกว่าท่านจะให้การเคหะแห่งชาติไปไปไปดูพื้นที่อย่างเงี้ยเนาะมีมีวางแผนในอนาคตไว้บ้างหรือยังว่ามันจะเป็นที่ไหนแล้วก็ถ้าท่านจะทำเนี่ยท่านได้จัดงบประมาณเอาไว้ในปีงบประมาณที่เท่าไหร่นะคะจะเป็นปีหน้าเลยไหมหรือว่าจะเป็นปีเจ็ดสิบนะคะอันนี้อยากอยากอยากจะสอบถามความคืบหน้าที่มันเป็นเป็นเป็นรูปธรรมเนาะ แล้วก็คือดิฉันมีเวลาอีกสักนิดนึงดิฉันเล่าให้ฟังนะคะอย่างนโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราเองอ่ะเข้าใจว่าผู้สูงอายุเนี่ยคือการที่บางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วมันจะต้องมีหนึ่งบ้านเสมอที่เหมือนกับมันต้องมีคนนึงเนี่ยออกมาลาออกจากงานมาเพื่อดูแลคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมทีนี้เนี่ยเรามีแนวคิดว่าทำไมถึงไม่ทำเป็นเหมือนกับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอาจจะแบบตามตำบลหรือว่าตามชุมชนอย่างนี้นะคะ เอ่อแล้วก็ให้อาสาสมัครเนี่ยที่เขาต้อง ลาออกจากงานมาดูแลพ่อแม่อยู่แล้วเนี่ยเหมือนกับเราอาจจะลงขันพมครึ่งนึงหรือว่าใครจะใส่อีกครึ่งนึงหรือว่าคนที่เอาพ่อแม่มาฝากเนี่ยใส่อีกครึ่งนึงนะคะแล้วก็ให้เป็นเงินเดือนกับเอ่อเรียกว่าคนที่เป็นเป็นคนดูแลอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทำท่านอาจจะทำเป็น sandbox ก่อนก็ได้ดูว่ามันมัน work ไหมแล้วก็อาจจะค่อยขยายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างไอ้สิบสองศูนย์อย่างเงี้ยคิดว่ามันเป็น sandbox มาสักพักแล้วเนาะดังนั้นคือถ้าเอ่อมัน work เนี่ยก็ต้องแบบหาทางขยับขยายได้แล้วค่ะอันนี้คือโอเคกลับมาที่คำถามก็คือว่าเอ่อไอ้เรื่องที่ท่านให้การเคหะไปดูที่ทางเนี่ยเนาะมันจะเอ่อปรากฏเป็นงบประมาณที่จะใช้ก่อสร้างหรือว่าทำเพิ่มเติมเนี่ยอยู่อยู่ในปีไหนตามแผนของท่านนะคะแล้วก็ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุตามตามไอ้ที่ถ่ายโอนให้ท้องถิ่นไปอะค่ะท่านแบบจะทิ้งไปเลยไหมคือโอเคมันไม่ใช่หน้าที่ของฉันแล้วแล้วก็แบบลาก่อนหรือว่าเอ่อจะมีการแบบให้อสพมเนี่ยไปไปช่วยแบบว่าจัดการดูแลศูนย์เหล่านี้ไหมหรือว่าจะสนับสนุนเป็นงบประมาณที่แบบไปในทางอ้อมที่มันจะไม่กระทบกับกฎหมายถ่ายโอนเนี่ยอย่างไรบ้างคะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับผมวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมครับ <coughs> ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านสสนะครับท่านท่านพูดได้ตรงประเด็นประเด็นเรื่องปัญหาเรื่องการถ่ายโอนนะครับการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนั้นหลายเรื่องครับไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องเรื่องถนนหรือผู้สูงอายุนะครับที่ทางท้องถิ่นนั้นหลายครั้งที่มีความไม่พร้อมนะครับแต่ว่าจำเป็นที่ต้องรับภารกิจหน้าที่ไปเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่กระทรวงทรัพย์ก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องแหล่งน้ำนะครับที่ไม่สามารถจะดูแลได้ทีนี้กลับมาที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุครับ เรื่องของการที่ให้เคหะไปดูที่เนี่ยตอนนี้เราหาที่ เจออยู่ประมาณ สองสาม แปลงมีในส่วนของทาง ที่จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ที่จังหวัดโคราช คราวนี้การที่จะขอใช้พื้นที่นั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการขออนุญาตทางเจ้าของจริงๆซึ่งเจ้าของจริงๆเนี่ย ก็คือทางกรมธนารักษ์นะครับจะต้องมีการขออนุญาตปรับเปลี่ยนการใช้พื้นที่เพราะว่าหน้าที่ของการเคหะตอนแรกก็คือการที่จะให้ ดูแล พี่น้องประชาชนทั่วไปแต่การจะปรับเปลี่ยนบริบทมาเป็นให้ดูผู้สูงอายุนั้นจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนวัตถุประสงค์การใช้ต้องขออนุญาตจากทางกรมธนารักษ์นะครับนอกจากนั้นเองพอจะเริ่มเนี่ยต้องเรียนท่านสสว่าข้อจำกัดของ งบประมาณไทยเนี่ยถ้าหากว่าเราอยากจะทำอะไรโครงการอย่างที่ท่านสสเสนอมาซึ่งตรงกับที่พวกเราคิดเนี่ยนะครับเราต้องมีการศึกษาว่าจะออกมาเป็นรูปแบบใดออกแบบเป็นอย่างไรนะครับขั้นต้นเนี่ยก่อนที่จะสร้างขึ้นมาเป็นตึกเลยเนี่ยต้องไปศึกษาโครงการก่อนแล้วก็การศึกษาออกนั้นเหล่านั้นเนี่ยจะออกมาเป็นรูปเล่มว่าจะต้องทำแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราจะเอารูปเล่มนั้นแหละเป็นตัวไปของงบประมาณอีกครั้งหนึ่งซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าการศึกษาเนี่ยคาดว่าจะใช้น่าจะใช้ปีหกแปดนะครับงบประมาณปีหกแปดในการศึกษาแล้วก็ไปของงบประมาณนั้นเนี่ยกว่าจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างได้อย่างเร็วสุดก็จะต้องเป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปี เจ็ดสิบ นะครับแน่นอนมันไม่ได้ทันใจไม่ได้รวดเร็วนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าด้วยกติกาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับเราก็มีความร้อนใจเพราะว่าปริมาณผู้สูงอายุก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับหรือแม้แต่ในบ้านบางแคเนี่ยก็มีการเรียกว่ารอให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับขึ้นสวรรค์เร็วๆคนใหม่จะได้เข้าไปอันนี้เราก็ได้รับทราบข้อมูลมาเหมือนกันนะครับประเด็นต่อมาเกี่ยวกับเรื่องศูนย์ทั้งหลายครับที่เราได้ถ่ายโอนไปแล้วนั้นแน่นอนเราไม่ทอดทิ้งนะครับในขณะนี้เองเราได้มีโครงการนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุเกิดขึ้นนะครับนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุนั้นขณะนี้หน้าที่ก็คือการที่ส่งไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับ เราส่งไปตามพื้นที่ต่างๆนั้นนะครับมีอยู่สิบสองจังหวัดในสิบเก้าพื้นที่นะครับมีทั้งภาคเหนือกลางอีสานใต้นะครับมีเชียงใหม่เชียงรายรายชื่อตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ท่านสสนะครับเพราะผมจะอ่านเร็วๆเชียงใหม่เชียงรายพิษณุโลกสุพรรณนครปฐมนะครับแล้วก็หน้าที่ของนักบริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุจะทำอย่างที่ท่านสสพูดเลยคือเข้าไปดูในแต่ละพื้นที่ว่าเขาทำ ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ดูแลผู้สูงอายุได้ตามมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้หรือไม่แล้วก็จะไปดูความเป็นอยู่ไปดูถึงการปฏิบัติงานต่างๆซึ่งผู้บริบาลผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุเหล่านี้มีเงินเดือนด้วยไม่ได้ทำฟรีดังนั้นเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นจะทำงานกันอย่างเต็มที่ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ